สวัสดีค่ะพี่น้องฟังฝ่ายสู่ผู้สู่คนค่ะพบพอกับหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องคะวันนี้พาพี่น้องมาเล่นทงค่ะพี่น้องคะหลังการเก็บเกี่ยวนะคะพี่น้อง อันหน้าหนูเล็กเศร้าเป็นสีทองเลยค่ะมีแต่ตอฟางข้าวค่ะหลังจากที่พายุตกมากระนำนะคะพี่น้องคะเบิ่งค่ะสภาพหน้านะคะ <laughs> มีแต่น้ำพี่น้องเมื่อนั้นยังพาพี่น้องเอาปลาขอนอยู่เลย <laughs> วันนี้มีแต่น้ำพี่น้อง ปลาขอนหนูเล็กก็เอาบ่ทันแล้วก็บ่รู้ว่ามันสิไปอยู่ทางใดแน่นะคะพี่น้องอันตอนนี้นะคะปลานะคะก็ก็แล้วแต่เพิ่นนะคะเฮาก็รอไปอีกก่อนนะคะได้ข่าวว่าอีกมื้อสองมื้อได้เนาะผู้บ่าวเพิ่นยังว่าอันพายุสิมาอีกนะคะพี่น้องคะดูสภาพนะคะ แล้วหนูเล็กก็บ่ทันได้อัดเฟืองพี่น้องหนูเล็กสิได้เฟืองให้น้องงัวงัวบ่นี่ลักษณะนะคะพี่น้องเบิ่งเบิ่งแพนไปนะคะเมื่อนั้นยังเอางัวออกปล่อยทงอยู่นะคะอันเอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งว่าเอางัวออกลงทงนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้กลับกลายเป็นแบบใหม่แล้วนะคะรู้สึกว่าเฟืองก็กำลังเน่าพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งลูกเขาก็กำลังขึ้นค่ะมาค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูเลยสิพาพี่น้องอันมาเลาะทงได้อมื้อนี้พามาเบิ่งนี่ล่ะค่ะสภาพหน้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวทันแล้วเด้ทงทั้งข้างก็ยังมีเขาอยู่ค่ะข้างทั้งข้างนี่กำลังเกี่ยวเลยค่ะพี่น้องอัน พายุเพิ่นก็ตกเนาะฝนเพิ่นก็ตกมื้อสองมื้อมื้อวานนี่ก็ตกอยู่มื้อคืนนี่ก็ตก แต่ว่ายามมื้อเว้นมามันก็แดดออกเขาเจ้าก็เกี่ยวคือเก่านะคะพี่น้องคะแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิไปเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปอัปเดตอัปเดต <laughs> อัปเดตสถานการณ์ของน้องยีราฟนะคะพี่น้องคะมื้อมื้อวานมื้อก่อนนี่หนูเล็กอันเอิ้นคุณหมอนะคะพี่น้องคุณหมอสัตว์นะคะมาอั่น ปฐมพยาบาลเพิ่นนะคะเพราะว่าน้องยีราฟเพิ่นไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะก็คือเพิ่นเป็นไส้เลือดนะคะพี่น้องเฮาก็อันเอิ้นหมอมา อิหยังก็ล่ะมาผ่าตัดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวหนูหนูเล็กก็บ่ทันได้ฮอดคอกตั้งแต่มื้อพุ่นละตั้งแต่มื้อหมอมาเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องยีราฟนะคะว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างแล้วแข็งแรงหรือยังนะคะพี่น้องคะตามมาเลยจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งมีแต่น้ำเลย เบิ่งสภาพค่ะพี่น้อง ค่ะย้อนว่าว่าอันมาเกี่ยวเขาให้เขาเจ้าอันดันลงให้เนาะค่ะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะมันก็จะเป็นอีกแล้วค่ะนี่ ลักษณะแบบนี้เลยพูดรถเกี่ยวคันบักง่ายพี่น้อง ตามไปเลย
มันรถตีนตะขาบบ่วะแม่นบ่วะ
อาจจะแม่นเพราะมันคันใหญ่แห้งนะเบอร์ใหญ่เด้อนั่น ตัวใหญ่เลย วันนี้เฮาก็เกี่ยวหญ้ามาให้น้องยีราฟนำนะคะ แล้วก็แม่แม่เพื่อนๆข้างบนนะคะ ดู สองหลองแสงแดงค่ะเลยอะปวดบางแง่มีแต่น้ำพี่น้องบ่ได้เว้าอีเหลนเด้ลูกเขาก็ยังกินให้ ยีราฟ ใจเอ๊ะเป็นยังไงวะ นี่น้องยีราฟค่ะพี่น้องคะเจอกันเป็นยังไง หยดหยดหยดอีแม่นะหยดเลยมาลูกนั่น อีลูกมา มาเร็วยีราฟ เป็นยังไง นะคะเข้าทำการ ปฐมพยาบาลผ่าตัดไปนะคะพี่น้องคะเพื่อว่าเพื่อนบอกว่า อันคันงัวมีอาการ เขาเอิ่นหยังป่วยเป็นโรคไส้เลื่อนนะคะเพิ่นว่างัวเฮาก็จะบ่ใหญ่นะคะอีกสักพักก็จะ บ่รอดจังซี่นะคะพี่น้องคะเฮาก็เลยจำเป็นจำ จำต้องทำการ ปฐมพยาบาลโดยการผ่าตัดนะคะพี่น้องคะเพื่อว่าสิให้เพิ่นแข็งแรงขึ้นแล้วก็กินได้หลายขึ้นนะคะเพิ่นพาฟังทางผุนเนาะค่ะ คุณหมอก็ทำการเย็บเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะคะ มื้ออื่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาฉีดยาให้อีกรอบนึงนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นแข็งแรงอยู่เด้อนี่ใจขาดทั้งนี้เป็นจังได เนี่ยไม่เห็นเลย เนี่ยไม่เห็นหนูเลยมา มา ค่ะล่าสุดขางทั้งนี้ไม่หน่อยกินหนูเล็กแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่มันออกหูนี่เบิ้ง หยุดเดี๋ยวนี้ อืม โอ้ย สิหอมแก้มกันเลย <laughs> เบิ้งหูนั่นนั่นน้อยน้อยอย่าดื้อ อยากหยาได้นี่จับอยู่นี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 ่ น้องยีราฟนะคะรับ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  ให้จับปะเนี่ย มาเร็ว นี่นะคะนั่นฟังทางนั้นนะคะเป็นทำการเย็บนะคะโอ้ย หน่อย น้องยีราฟกับแม่นะคะแข็งแรงดีนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งน้องรวยเบิ่งกันดูเพิ่นเป็นจังได เฮาก็สิพาเบิ่งเบิ่งกูโตหั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ มาเหยียบซ้ำว่ามาเหยี่ยมคอกงัวหนูเล็กนะคะเฮาบ่ได้มา หลายวันมารวย รวยไปเลยน้ำน้องสิมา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  มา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 เป็นไดบ่ได้ออกคอกอีหลาบ่ได้ออกคอกเลย น้องบ่สำบายฝนก็ตกหลายบ่ได้ออกคอกเลย ว้ายอยากกินหญ้าละค่ะมื้อนี้มีของมาต้อนเพิ่นนะคะก็คือหญ้านะคะเกี่ยวหญ้ามาฝากเพิ่นนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ไปมาดูอีกทางนี้เป็นยังไง โอ้ยบรรยากาศยังบ่แรง เกี่ยวหญ้ามาอันเหงื่อเต็มหน้าพี่น้อง ฮ้อน ปันอะไรว่าหนาหนาวหนาหนาวหนาวจังใดกับบรูนะคะ ร้อนมากแถมมีฝนพร้อมนะคะ ฝนเหมือนจะหลงฤดูนะคะ อันนั้นน้องสองค่ะพี่น้องคะ แข็งแรงแล้วน้องสองก็ได้ แต่ว่าน้องสองเนี่ยบ่ค่อยอยากให้จับด้วยพี่น้อง เพิ่นแลน เพิ่นแลนตึ้งตั้งตึ้งตั้งของเพิ่นนะคะ เบิ่งทำการจะหลอดอันจะหลอดท้องแม่ละ มาสิ ไปแม่ขี่ สอง มาเร็ว สองมาเร็ว นะ มาเร็วเร็ว เป็นเล็ด <laughs> เป็นได ท่านผมบอ แม่นะท่านผมบอ แม่นะท่านผมบอ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น้องยีราฟก็ถือว่าสดชื่นแจ่มใสนะคะ น้องสองก็ วัย เกิดวันที่เท่าไหร่วันที่สองพฤศจิกาค่ะตอนนี้ก็เป็น บ่ทันถึงเดือนนะคะพี่น้องคะก็แข็งแรงดีนะคะเกิดเกิดรุ่นน้องยีราฟนะคะน้องยีราฟแต่ว่าน้องยีราฟบ่บ่แข็งแรงซ้ำนะคะพี่น้องคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเฮากับปฐมพยาบาลให้เพิ่นกะ เพิ่นก็สิได้แข็งแรงกินได้หลายคืนเพิ่นก็จะได้อ้วนนะคะพี่น้องเพิ่น เบิ่งดูเพิ่นก็เล่นอันนี้อยู่เพิ่นแพนกล้องไปดู ก็ถือว่าสดชื่นแจ่มใสนะคะบ่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าตัวนี้แข็งแรงแห้งแล่นเล่นอยู่คอกนะคะ เอาเอาเอา เร็ว จะได้จับบ่มาเนี่ยสิได้จับกันบ่ มาเร็วสอง สอง <laughs> จะขี่ยานบ่ยานนะพี่น้องคะวันนี้พาพี่น้องมาเล่นทองนะคะก็มาเบิ่งน้องง่วงๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะกับบรรยากาศตอนเย็นนะคะพี่น้องคะหลังจากเฮาเลิกการเลิกงานแล้วนะคะพี่น้องคะเฮาก็ได้อ่าเขาเอิ้นอีหยังอ่ะออกมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์อยู่ทงไฮ่ทงนานะคะพี่น้องคะเพื่อได้ผ่อนคลายนะคะความเครียดการเฮ็ดงานมาหนักๆนะคะเฮาก็เอาอันบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะพี่น้องคะเป็นเอ่อยาสมานจิตใจของเราให้มีความสุขนะคะ ก็เป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่งนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ จะสิว่าจั่งใดมื้อนี้ก็อันนี้ได้อพี่น้องสิบอกสู่ฟังมื้อนี้นะพี่น้องอันหนูเล็กนั่นมียอด subscribe ถึง หนึ่งพัน คนแล้วค่ะพี่น้องคะมีผู้ยอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะคะพี่น้องคะ พี่ๆน้องๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะพี่น้องคะให้การเขาเอิ้นอีหยังติดตามนะคะรับชมแล้วก็อ่าให้กำลังใจกันนะคะพี่น้องคะมื้อนี้หนูเล็กก็ได้ฮอดถึง หนึ่งพัน subscribe แล้วนะคะพี่น้องคะค่ะ หนึ่งพัน คนติดตามกว่าๆแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีโดย เป็นอย่างดีตลอดมานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องคะก็แจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบนะคะ พี่น้องคะว่าหนูเล็กมียอดอ่าผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ พี่น้องคะก็สมองกสิตามมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะกับพร้อมกับเอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนากับน้องง่วงๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเล็กคนบ้านนาให้คือเก่าคือเดิมนะคะ พี่น้องคะเป็นกำลังใจให้กันจังสีไปตลอดนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พอกันคลิปหน้านะคะ และก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอกันคลิปหน้าค่ะ ตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวยอด subscribe หลายนะ <laughs> ไปค่ะ